สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักทุกคนในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้หน่อยก็จะมาเปิดไพ่ให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ กดแชร์นะคะ ขอบคุณ Super Thanks นะคะ ขอบคุณค่าขนมหลังไมค์ขอบคุณคนที่ดูโฆษณาไม่กดข้าม คือทุกๆคนอยากจะบอกว่าคือคนที่คอยสนับสนุนช่อง ให้มีการเจริญเติบโตอย่างนี้ต่อๆไป ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ส่วนใครที่ทักมาดูดวงก็ขอคนที่รอคิวได้นะคะ เพราะว่ามันรันไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าหน่อยมีงานประจำเพราะฉะนั้นวันปกติธรรมดาหน่อยก็จะรับได้แค่จำนวนจำกัดนะคะ เท่านั้นเอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่ทักเข้ามาในทุกๆช่องทาง ครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณว่า คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ การที่คุณรู้สึกว่ามั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มันเป็นสิ่งที่บางทีเนี่ย การที่ทำสิ่งที่ถูกต้องบางทีมันอาจจะไปขัดผลประโยชน์กับใครบางคน คนบางกลุ่มอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าท่านอยากจะบอกคุณว่าให้คุณยืนหยัดอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะคะ ให้คุณจงทำในสิ่งที่อาจจะมีผลกระทบกับคนอื่นบ้าง แต่ถ้าเป็นผลกระทบในทางที่คนอื่นเสียผลประโยชน์อย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราก็ต้องมานั่งนึกแล้วว่าสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ยนะคะ อ่ะไม่ผิดศีลธรรม ถูกกฎหมาย ถูกกฎเกณฑ์ เป็นไปตามระเบียบแบบแผน แน่นอนว่ามันต้องมีกลุ่มบางกลุ่ม คนบางคนที่อาจจะเสียผลประโยชน์ แต่ท่านจะบอกว่าคุณอย่าไป ยึดติดกับความคิดของคนที่เขามีเจตนารมณ์ที่ไม่ค่อยโอเค หรือไม่โอเคนะคะ ท่านบอกว่าขอให้คุณจงใช้ความสามารถ ขอให้คุณจงมั่นใจ เพราะท่านเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มันเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การ ให้คนอื่นได้เข้าใจ ได้รับได้รู้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทุ่มเทเห็นไหมคะ บางทีเนี่ยนะคะ ก็ทำจนแบบทั้งเสียสละตัวเองไม่พอนะคะ เป็นคนแบกรับอะไรมากมายไม่พอ ยังเป็นคนที่ชอบแบ่งปัน บริจาคทำทุกโอ้สองใบเนี้ยนะคะ บอกเลยว่ามันตรงกันมากๆเลยอะ ตำแหน่งไพ่สองใบตรงกัน10ไม้เท้าคือคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเก็บทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จัดการด้วยตัวเอง ขอรับผิดชอบเอง ขอแบกรับความลำบาก ขอทำทุกสิ่งทุกอย่างสุดความสามารถ ก็เลยกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความกดดันนะคะกดดันตัวเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันหมดเรี่ยวแรงนะคะ คุณเป็นคนที่เมื่อได้รับมอบหมายอะไรแล้วอ่ะคุณอยากจะทำทุกอย่างออกมาให้มันดีที่สุด แต่คุณ อย่าลืมนะคะ คุณมีแค่สองขาสองมือนะคะหนึ่งสมอง ระยะเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากับคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกเลยก็คือ การที่คุณเป็นคนที่มีความเก่งมีความสามารถอ่ะไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแบกรับทุกอย่างทุกเรื่องเอามาไว้กับตัว คุณต้องแบ่งปัน จริงๆแล้วหน่อยอยากจะบอกว่าอันเนี้ยถ้าเป็นแบ่งปันในเรื่องของการบริจาคมันก็คือดีนะคะให้กับคนตกทุกข์ได้ยากหรือคนที่มีน้อยกว่า หรือเราหาได้มากกว่า เราก็ควรที่จะแบ่งปัน แต่อันเนี้ยมันเป็นในลักษณะของถ้าเป็นในเรื่องของเนื้องาน ถ้าเป็นในเรื่องของภาระหน้าที่ท่านอยากจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่สามารถที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ ให้ความรู้อยู่ในจุดที่สามารถที่จะแบ่งปันนะคะให้กับคนอื่นๆ ได้รับผิดชอบ ได้ทำได้ลองได้เรียนได้รู้บ้างในสิ่งที่คุณเคยทำมานะคะคุณไม่จำเป็นต้องแบกรับภาระทุกอย่างไว้ด้วยตัวคนเดียว คุณจงเป็นคนที่ใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ของคุณในการที่จะแบ่งปัน ให้คนอื่นได้มีความเขาเรียกว่าได้มีการเรียนรู้กับสิ่งที่เขาควรจะได้ทำควรจะได้รับผิดชอบ เพราะว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าสามารถที่จะเป็นเหมือนกับคนที่คอยดูแล คอยให้คำปรึกษาคนอยู่ห่างๆได้แล้ว เพราะไม่งั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าคุณแบกรับไว้สุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะทำทุกๆอย่างให้ดีไปทุกอย่างได้ 100% เพราะฉะนั้นการแบ่งปันองค์ความรู้ การแบ่งปันประสบการณ์ การคอยช่วยเหลือคนอื่นอยู่ห่างๆ มันคือสิ่งที่ควรจะทำที่คุณควรจะทำได้แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหน่อยยังติดใจคำว่าประหม่า ในสายตาคนอื่นๆ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่คงแก่เรียน เป็นคนที่มีประสบการณ์ เป็นคนที่มีความน่าเกรงขามในสายตาคนอื่นๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยากอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วหน่อยอยากจะบอกคุณว่าคุณควรที่จะดึงเสน่ห์ ความอ่อนหวาน ความสดใสของตัวคุณออกมา ให้คนอื่นได้รับได้รู้เพื่ออะไร เพื่อที่คนอื่นจะได้มีการเหมือนกับกล้าที่จะเข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ การที่เป็นคนมีโลกส่วนตัวเนี่ยก็ดีตรงที่เราสามารถที่จะหาความสุขได้ด้วยตัวคนได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปพึ่งพาว่าความสุขของฉันจะไปต้องขึ้นอยู่กับคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้ต้องทำแบบนี้ฉันถึงจะมีความสุขไม่เลยค่ะ คุณเป็นคนที่หาความสุขได้ด้วยตัวคนเดียว หาความสุขได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่คุณอยู่ในจุดที่เริ่มตีตัวออกห่างจากสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ก็อยากจะบอกคุณว่าคุณจงดึงดูด ใช้พลังงาน energy ความสดใส ความสวย ความหล่อ ความมีพลังงานดีๆของคุณเนี่ย ดึงดูดให้คนกล้าที่จะเข้าหาคุณมากขึ้น เมื่อคนกล้าที่จะเข้าหาคุณมากขึ้นน่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่สามารถที่จะทำให้คนอื่นๆเนี่ย รู้สึก นะคะ ผ่อนคลาย รู้สึกอยากที่จะเข้ามาปรึกษา รู้สึกอยากที่จะเข้ามาสนทนา มันก็ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีอีกโลกหนึ่งอะโดยที่คุณจะกลายเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาคนอื่นๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ นะคะ อันนี้ทำความเข้าใจอย่างที่หน่อยบอก ทุกๆปัญหามันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับคุณหรอกค่ะ คุณเจอโจทย์ปัญหา คุณเจอโจทย์ของชีวิตมา คุณก็ทำความเข้าใจกับมัน สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ เห็นไหมมันตรงกัน ราชินีดาบคือคนที่ ผ่านเรื่องราวอะไรมามาก ขมวดปมตัดสินใจเฉียบขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วอันนี้ก็เช่นกันนะคะไพ่ค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกันตำแหน่งใกล้เคียงกันเห็นไหมคะ The World เนี่ยมันคือการเอาพลังงาน energy ความมั่นใจ ศักยภาพภายในออกมาให้ผู้คนได้รับได้รู้ ท่านบอกว่าอย่ากลัวที่จะแสดงสิ่งที่ตัวเองเป็นออกมานะคะ อย่าประหม่าอย่ากลัว เพราะสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยนะคะ มันคือสิ่งที่บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นๆเขาอยากที่จะเป็น แต่เขาไม่สามารถเป็นได้ อย่างเงี้ยนะคะอ่ะส่วนอันนี้นะคะ สร้างบุญ The Hermit จริงๆแล้ว The Hermit ถ้าแปลเป็นตัวบุคคลก็จะเป็นในเรื่องของคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นฤาษีมีโลกส่วนตัวนะคะ แต่อีกนัยหนึ่งแล้วก็คือ The Hermit คือคนที่คุณมี องค์ครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่ห่างๆ เพราะอะไร เพราะฐานของการที่คุณเป็นคนที่ชอบสร้าง สร้างบุญ สร้างบารมีทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำเท่าที่ไหว ไม่ใช่เร่งทำมากเกินไป เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากให้คุณนะคะ ได้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ โดยไม่มีความกดดัน เพราะว่าในชีวิตจริงคนเรามันไม่สามารถที่จะเอาเวลาทั้งหมดนะคะ ถ้าไม่ใช่คนที่บวชหรือว่าคนที่อยู่ในหลัก เป็นตัวแทนพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง หรือว่าตัวแทนศาสนาอย่างแท้จริงเนี่ย เวลาส่วนใหญ่ของเราไม่สามารถที่จะเอาไป ลงแรงกับตรงนี้ได้ แต่ท่านบอกว่าจงจัดนะคะจัดตารางเวลาจัดตารางชีวิตของคุณให้สมดุล เพราะว่าท่านก็จะคอยดูแลคุณอยู่ห่างๆ เพราะสิ่งที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณได้สะสมมานะ่ะมันเหมือนกับเป็นกำลังบุญเป็นการ เป็นกำแพงนะคะในการปกป้องป้องกันให้คุณไปในทิศทางที่เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ ให้คุณค่อยๆทำไป บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ชอบนะคะ ชวนคนในครอบครัว เพื่อนกัลยาณมิตร กลุ่มนะคะ สังคมของตัวเองไปทำสิ่งดีๆ อย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็บอกว่ามันคือเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว สิ่งไหนที่ทำแล้วรู้สึกว่าไม่ขัดจริต ไม่ขัดใจ ไม่รู้สึกทุกข์ร้อนหรือรู้สึกกดดันจนมากเกินไป นั่นน่ะคือสิ่งเส้นทางที่ถูกต้อง คือสิ่งที่เหมาะสมและก็คู่ควรกับการที่คุณจะสร้างบุญสร้างบารมีแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านก็บอกว่า อย่ากดดันตัวเองให้มากตามที่หน่อยบอกเลยค่ะ คุณน่ะจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่อยู่ในจุดที่8เหรียญมันคือคนที่มีความเชี่ยวชาญ เป็นคนที่อยู่ในระดับที่ไต่เต้ามาเรื่อยๆตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงตอนนี้ก็คือ 80-90% แล้ว ทั้งบุญบารมีเอ่ยทั้งองค์ความรู้เอ่ยทั้งความเชี่ยวชาญเอ่ยของคุณน่ะคุณอยู่ในจุดที่สามารถที่จะนำสิ่งดีๆน่ะออกไปแบ่งปันให้คนอื่นได้เหมือนกับได้เป็น คนที่ต่อยอดคนที่สานต่อสิ่งที่คุณเรียนรู้มาได้แล้ว และคุณก็คอยดูคุณเขาอยู่ห่างๆเนี่ยการแบ่งปันมันคือการที่เรานำสิ่งที่เราเคยมี ถ้าเป็นแบ่งปันสิ่งที่เราเคยมีก็คือองค์ความรู้เสื้อผ้ามือสองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก หรืออีกในหนึ่งก็คือการแบ่งปันในที่นี้อาจจะเป็นของใหม่ อาจจะเป็นสิ่งใหม่อย่างเงี้ยนะคะคุณก็สามารถที่จะ คืออย่างที่หน่อยบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีการหยุดนิ่งในการพัฒนาการเรียนรู้อะไรที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ทำให้คุณได้มีการนำเอานวัตกรรมเอาความรู้ใหม่ๆเข้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตอ่ะคุณก็สามารถเอาสิ่งใหม่ๆเนี่ยนะคะ มาบอกกล่าวมาแบ่งปันให้กับคนอื่นๆได้เพราะคุณอยู่ในจุดที่ถ้าเรียกกันไปแล้วก็คืออยู่ในระดับ ครูบาอาจารย์แล้ว นะคะในสิ่งที่คุณได้เพียรพยายามมาอ่ะทีนี้เดี๋ยวหน่อยจะขอดูนะคะว่า ขอไพ่นะคะ ญาณโลกขอ3ใบให้กับ โอเค ออกมาละ นะคะถ้าออกมาก็เอาเลยเห็นไหมคะการปรับตัวหน่อยถึงบอกว่าคุณอะนะคะอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะชอบปลีกวิเวกแล้วแหละนะคะคนดีผีคุ้มเห็นไหม นะคะชอบปลีกวิเวกแล้วแต่ว่าท่านอยากจะให้คุณน่ะเอาสิ่งที่เรียกว่าเป็นความรู้เป็นสิ่งดีๆที่คุณได้รับมาน่ะได้เผยแพร่ให้กับคนอื่นๆนะคะ เนี่ยคือการปรับตัวนะคะ The World มันก็คือการปรับตัวอันเนี้ยมันก็คือการที่เหมือนกับวิตกกังวลแต่ว่าท่านอยากจะบอกว่าคุณน่ะมีดีมากกว่าที่คุณคิดนะคะการปรับตัวนะคะในที่นี้ก็หมายถึงการที่บางทีอย่างที่หน่อยบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวมีพื้นที่ของตัวเองแต่การที่หากคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสามารถที่จะทำให้คนรอบข้างสัมผัสได้ถึงความเป็นกันเองความสดใสการมีพลังงาน energy ดีๆในตัวคุณได้มันก็จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่อาจจะบางคนนะคะ อาจจะกลายเป็นคนที่ได้รับความนิยมมากขึ้น กลายเป็นคนที่มีคนกล่าวขวัญถึงมากขึ้นในทางที่ดีนะคะ ส่วนคนที่ มีคนกล่าวขวัญถึงในทางที่ไม่ดีเราไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ เพราะมันคนทุกคนมีทั้งทางดีและไม่ดี แต่ว่าขอให้คุณน่ะจงใช้นะคะ ความรู้ความสามารถและการสามารถที่จะใช้วาทศิลป์ในการที่จะปรับตัวปรับนะคะสิ่งที่ตัวเองเป็นให้สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเอง และสามารถที่จะนำสิ่งดีๆที่ตัวเองมีเนี่ยออกไปให้กับคนรอบข้างได้ มันเหมือนกับมันเป็นการทั้งการให้และการรับที่เท่าเทียมกัน เพราะคนบางคนเนี่ยมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวคนเดียวเพราะอะไร เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราต้องเป็นฝ่ายทุ่มเทให้กับคนอื่นๆ และทำไมคนอื่นๆถึงไม่เคยให้อะไร สิ่งที่คุณต้องการกลับเข้ามาบ้างเลย หน่อยจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคน การที่เรามีพลังงานบวก การที่เรามี energy อยากที่จะเป็นผู้ให้อะเราให้ไปเถอะค่ะ เพราะถึงจังหวะเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือ หากถึงจังหวะเวลาที่คุณต้องการคำปรึกษา คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ องค์ครูครูบาอาจารย์สิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณหรือแม้แต่กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลที่คุณสร้างมาน่ะ หน่อยจะบอกเลยว่าการันตีได้เลยว่าคุณไม่เจอทางตันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน สังคม สุขภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่ เมื่อถึงจังหวะเวลาที่คุณสะดุดเมื่อคุณล้มอ่ะ บุญกุศลที่คุณสั่งสมมาครุครูบาอาจารย์ จะเหมือนกับเป็นคนที่มาหยิบยื่น ยื่นความช่วยเหลือ ยื่นสิ่งที่เป็นตัวช่วยในการที่จะให้คุณสามารถที่จะลุกขึ้นได้อีกครั้ง นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ อันนี้คือการเดินทางปลอดภัยอย่างที่หน่อยบอกเลย ไม่ใช่แค่องค์ พระแม่ย่านางนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในรถเท่านั้นนะคะ แต่ใบนี้จะหมายถึงการที่คุณมีของรักษาครุครูบาอาจารย์นะคะ คอยคุ้มครองปกปักรักษา การเป็นคนดี การคิดดี การทำดี มันก็เหมือนกับการเป็นคนที่มีเกราะป้องกันตัวเองอะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย จากภยันตรายใด ๆ หรือแม้แต่ปลอดภัยจากคนที่คิดไม่ดีคิดร้าย ใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนะคะ คุณก็จะโดนปกป้องคุ้มครอง และคุณก็จะหลีกออกห่างจากคนกลุ่มนั้น ก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าหากคุณเป็นคนที่มีสังคมน้อย เป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน หรือเป็นคนที่เข้าถึง สังคมในปัจจุบันยาก เพราะอะไร เพราะว่าสังคมปัจจุบันมันมีทั้งคนที่คิดดีแล้วก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณก็จะโดนคัด โดนตะล่อมออกมาให้ออกจากสังคมที่บางทีมันมีพลังงาน energy ลบมากเกินไปอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับการที่เราสวดมนต์เจริญภาวนาการปฏิบัติดี การคิดดีทำดีแล้วอ่ะคุณเหมือนมีเกราะคุ้มครองป้องกันให้กับคุณ พอคุณไปที่ไหนบางทีอ่ะคนที่เข้าถึงยากอ่ะก็คือคนที่คิดไม่ดี ส่วนคนที่โดนดึงดูดเข้ามาให้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีพลังงาน energy ที่มีการให้และการรับเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะพบเจอกัลยาณมิตร การที่เราจะพบเจอคู่บุญคู่บารมีนะคะ คู่ค้า ที่ดีที่เหมาะสมกับเราได้เนี่ย มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานะคะ ให้มีในเรื่องของการคัดสรร ให้มีในเรื่องของการใช้เวลาในการที่จะดึงดูดแค่เฉพาะคนที่มีคุณภาพ คนที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับเราเท่านั้นเข้ามาในพื้นที่ของเรานะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสองบุคลิกก็ดี เป็นคนที่รักในความสงบชอบปลีกวิเวกก็ดี หรือเป็นคนที่กำลังพยายามเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ออกไปออกสื่อสาธารณะ เป็นคนที่อยากที่จะทำอะไรสร้างตัวตนอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ หรือเป็นคนที่มีองค์ความรู้และอยากที่จะ ถ่ายทอดให้กับใครก็แล้วแต่ก็ดี เอาเป็นว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านอยากจะบอกว่าจงเรียนรู้และก็จงเชื่อมั่น ในสิ่งที่คุณเป็น อย่าได้กลัวในการทำดี อย่าได้กลัวในการทำสิ่งที่ถูกต้อง เพราะในสังคมมันมีทั้งคนที่เห็นด้วยเห็นต่าง แล้วก็เห็น เป็นกลางอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณนะคะจงมีความสุขในเส้นทางของชีวิตนะคะ เพราะว่าทุกๆเส้นทางเนี่ยคุณจะยังมีองค์ครูบาอาจารย์นะคะ เป็นคนที่คอยดูแลคุณอยู่ห่างๆนะคะ เสมอ เอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าคนดีผีคุ้มนะคะ ใครฟังมาถึงตอนท้ายแล้วพิมพ์คำว่าคนดีผีคุ้มแสดงว่าคุณนะคะ คือคนที่ฟังมาถึงตอนท้ายแล้วหน่อยก็ขอบคุณมากๆมากๆมากๆจากใจจริงเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย